ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้ผู้ประสบภัยในจังหวัดน่าน พร้อมรับทราบข้อมูลทรัพยากรน้ำเพื่อนำเสนอต่อรัฐสภาค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลตาลชุมอำเภอเวียงสา คณะกรรมาธิการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนำโดยนายชวลิตขจรพงศ์กีรติ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังสังคมใหม่และคณะลงพื้นที่มอบถุงยังชีพพร้อมรับทราบข้อมูลทรัพยากรน้ำเพื่อนำเสนอต่อรัฐสภา ซึ่งมีนายนิวัฒน์งามธุระรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายนพพรเรืองสว่างในอำเภอเวียงสา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานน่าน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ
นายชวลิตกล่าวว่าการลงพื้นที่ในวันนี้เพื่อศึกษาแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำสำหรับเป็นข้อมูลเพื่อนำเข้ารัฐสภาในการหาแนวทางบริหารจัดการและแก้ไขต่อไป ทั้งนี้มีความห่วงใยต่อผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ จึงได้นำสิ่งของถุงยังชีพมาช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลตาลชุมอำเภอเวียงสาจำนวน ห้าร้อย ถุง และจะร่วมประชุมกับผู้บริหารจังหวัดน่าน เพื่อรับทราบข้อมูลและข้อเสนอแนะในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่
สำหรับอำเภอเวียงสาได้รับผลกระทบจากอุทกภัย เก้า ตำบล สามสิบเก้า หมู่บ้าน พื้นที่ทางการเกษตรเสียหาย เจ็ดพัน ไร่ โดยตำบลตาลชุมได้รับผลกระทบจากอุทกภัยจำนวน ห้า หมู่บ้าน เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน ประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือนค่ะ